นี่คือประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกับตัวของเราเอง ประสบการณ์นี้มันเป็นอะไรที่อธิบายได้ยาก และหากทุกคนพร้อมที่จะรับฟังกันแล้ว ผมขอค่าตั๋วเป็นการกดไลค์และกดติดตามคนละหนึ่งครั้งนะครับ ผมเป็นคนปกติที่ไม่ค่อยมีความเชื่อเรื่องผี พอเรียนจบได้ก็มีโอกาสได้เข้ามาทำงานที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรี โรงแรมแห่งนี้มีห้องพักอยู่ห้องหนึ่งที่อยู่หลังโรงแรมจนสุดทางเดิน ห้องพักห้องนี้เป็นห้องที่ไม่ค่อยใหญ่มาก ซึ่งมันเคยเป็นห้องเก็บของมาก่อน ห้องพักจะอยู่ชั้นที่หนึ่งด้านล่างสุดของโรงแรมชั้นนี้ และทางโรงแรมได้เก็บไว้ให้แค่พนักงานใช้เพียงเท่านั้น ทางด้านหน้าห้องพักของเราเป็นห้องร้างที่ไม่มีคนอาศัยอยู่ คาดว่าในตอนนี้ได้ใช้เป็นห้องเก็บของ และที่สำคัญห้องพักห้องอื่นๆนั้นยังอยู่ห่างกันอีกตั้งหลายห้อง น่าจะอยู่ถัดออกไป 4-5 ห้องได้ เราชอบขับรถมอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อของในเวลา 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มเป็นประจำ ตอนแรกที่ขับรถมอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะไปซื้อของ มันมีหมาตัวใหญ่น่ากลัวมาก มันมีกันอยู่หลายตัว มันจะคอยวิ่งกัดผู้คนที่สัญจรผ่านเส้นทางนี้ เราเลยเปลี่ยนเส้นทาง ในวันต่อมา เราเปลี่ยนไปซื้อของเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่ง แต่ทางที่นี่มันมืดมาก และหลอดไฟตามท้องถนนนั้นเสียและติดติดดับดับ ในขณะที่ขับรถไป ก็คิดว่าจะเป็นเหมือนกับซอยหมาดุที่ผ่านมาหรือไม่ ปรากฏว่าในซอยนี้มันไม่มีหมาอยู่เลย บรรยากาศสองข้างทางเป็นป่าต้นไม้รก ไม่มีบ้านคนอยู่แถวนี้ แถมถนนยังเป็นหลุมเป็นบ่อ ทำให้เดินทางลำบากและดูวังเวงเอามากๆด้วย ขณะขับรถไป ก็เผลอได้ยินเสียงคนร้องเรียกชื่อเรา ต้น เราก็เผลอขานรับไปว่าครับ พูดตอบรับไปแบบเป็นนิสัย เราตกใจอยู่พักหนึ่ง นึกว่าหูแว่วไป จึงไม่ได้คิดอะไรมาก และในครั้งต่อไป เราคงไม่ขับรถผ่านเส้นทางนี้ในตอนกลางคืนอีกแน่ ขอยอมขับไปลุยซอยหมาดุยังดีกว่า เรื่องราวทั้งหมดมันก็เริ่มจากตรงนี้แหละ มีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่เรากำลังนั่งเล่นคอมอยู่ เสียงข้อความจากในเฟซก็ดังขึ้นมา เมื่อน้องสาวของเราทักเข้ามา เราได้เปิดกล้องคุยกัน คุยกันได้ไม่นาน ตอนนั้นน่าจะเวลาสัก 5 ทุ่มกว่าได้ และในห้องมีหลอดไฟเพียงแค่2หลอดเพียงเท่านั้น คือตรงกลางห้องและในห้องน้ำ เรานั่งเล่นที่โต๊ะริมหน้าต่าง ข้างหลังของเราจะมีตู้และพัดลมติดผนัง จู่ๆน้องสาวถามขึ้นมาว่าเราอยู่กับใคร เราก็บอกว่าอยู่คนเดียว พร้อมกับหมุนกล้องให้น้องดู คุยกันได้สักพัก เราเลยบอกน้องว่าขอตัวไปเข้าห้องน้ำ ช่วยรอสักแป๊บหนึ่งนะ แต่พอกลับมา ปรากฏว่าน้องสาวได้ปิดกล้องทิ้งไปแล้ว เราเลยทักไปถามอีกครั้งว่าปิดกล้องทำไม น้องสาวได้พิมพ์ข้อความส่งมาว่า เราอยู่คนเดียวจริงๆใช่ไหม เราก็ยืนยันบอกไปว่า อยู่คนเดียวจริงๆ ไม่มีใครอยู่กับเราหรอก และน้องก็พิมพ์บอกมาว่า ตอนที่เราไปเข้าห้องน้ำ น้องเห็นมีผู้หญิงเดินตามเราไปเข้าห้องน้ำด้วย ผู้หญิงคนนั้น ผมยาวใส่เสื้อสีขาว และแต่งตัวมอมแมม เราไม่เชื่อเรื่องที่น้องของเราพูด เราคิดว่าน้องมันคงโกหกเรา แต่น้องมันบอกว่าแม่ก็เห็นด้วย แถมยังแคปหน้าจอไว้ ในทีแรก เขาก็คิดว่าเราแอบซ่อนผู้หญิงเอาไว้ แต่พอจ้องมองดีๆ ผู้หญิงคนนั้นไม่มีขาและลอยได้ เธอเลยรีบปิดหน้าจอแชท และได้ส่งรูปภาพที่เธอแคปไว้ให้เราดู เราก็อธิบายไม่ได้ ว่ารูปที่เราเห็นนี้ นั้นมันคือรูปอะไร และเพื่อนๆคนไหนที่อยากเห็นรูปภาพนี้ สามารถคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์แล้ว เราจะส่งรูปภาพนี้ไปให้ดู ย้ำรูปภาพนี้ไม่มีการตัดต่อแต่อย่างใด พอตื่นเช้ามา เราก็ไปกินข้าวที่ร้านอาหารริมทาง ข้างๆโรงแรมด้วยความที่อยากรู้ เลยถามเอากับลุงเจ้าของร้านว่า ลุงเคยเห็นผู้หญิงในรูปนี้หรือไม่ ลุงดูอยู่สักพักหนึ่ง แกก็พูดว่า ผู้หญิงคนนี้ เธอเคยเป็นพนักงานอยู่ที่โรงแรมแห่งนี้ และเธอก็เคยมากินข้าวที่ร้านนี้เป็นประจำ แต่อยู่ๆเธอก็หายไป และหลายวันจากนั้น ก็มีคนพบร่างของเธอ อยู่ในซอยทางโน้น เดี๋ยวนี้เส้นทางนั้นไม่ค่อยมีคนผ่านไปหรอก เพราะมันเปลี่ยวมาก และในซอยนั้น ยังมีพวกขี้ยา ชอบไปนั่งมั่วสุมกัน ในข่าว รู้สึกว่าเธอจะตั้งท้องด้วย ในวันนั้นเอง แฟนของเธอก็มาตามหาเธอในที่นี่แหละ แต่ก็น่าเสียดายที่ต้องพบเธอในสภาพที่ไม่มีชีวิตแล้ว แฟนของเธอเลยนำศพกลับไปยังบ้านเกิด หลังจากนั้นรู้สึกว่าวิญญาณจะเฮี้ยนเอามาก เธอได้หลอกคนในละแวกนั้น จนขี้ยาในซอยนั้นไม่กล้าที่จะเข้าไปจับกลุ่มสูบยากันอีกเลย และได้ข่าวว่าพวกขี้ยาเหล่านั้นจะเริ่มตายตามกันไปทีละคน จนเหลือแค่ไม่กี่คนเท่านั้น เธอเพิ่งจะหยุดหลอกคนไปเมื่อประมาณ1 เดือนนี้แหละ พอๆกับตอนที่พ่อหนุ่มเข้ามาทำงานได้ละมั้ง เมื่อเราฟังเรื่องนี้จบ เราก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะไม่ได้มีความเชื่อเรื่องผีหรือวิญญาณอยู่แล้ว เรายังใช้ชีวิตเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น และในวันหนึ่ง ขณะที่เรากำลังนั่งเล่นคอมอยู่ ประมาณ 4 ทุ่มได้ เราได้ยินเสียงคนร้องไห้เสียงดังมาก ดังมาจากในห้องน้ำ เราได้ยินเสียงปุ๊บ เราก็สะดุ้งตกใจ แต่ก็ทำเป็นไม่สนใจอะไร แล้วเสียงมันก็เงียบหายไป เราได้ฝันเห็นว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียง แล้วได้ยินเสียงร้องไห้ที่ปลายเตียง เราก็ชะโงกหน้าขึ้นไปดู เห็นว่าเป็นผู้หญิงผมยาวมาก กำลังเอามือมาจับตรงขาของเรา ด้วยความที่ตกใจ คิดว่ามีคนจะมาทำร้าย เราก็เลยเผลอถีบมันตกจากที่นอน แล้วเราก็ได้ยินเสียงร้องกรีด สักพักมันก็หายไป ตามมาด้วยเสียงทุบประตูในห้องน้ำ จู่ๆมันก็ปรากฏตัวออกมาจากในกำแพง มันเป็นเงาดำๆ รูปร่างเป็นผู้หญิงผมยาว ยืนตรงพัดลม ข้างๆตู้เสื้อผ้า มันยืนนิ่งอยู่สักพักหนึ่ง มันไม่ขยับ จากนั้นเราก็ตะโกนออกไปว่า แน่จริงก็ทำให้กูถูกหวยสิวะ แล้วอยากได้อะไรกูก็จะให้ ด้วยความโมโหไม่ทันได้คิดอะไร เราก็ได้เผลอพูดแบบนั้นออกไป ผู้หญิงคนนั้นก็เอามือที่เป็นเลือดเขียนตรงผนังห้องเป็นตัวเลข 013 ซึ่งตรงกับตัวเลขห้องที่เราพักอยู่ พอถึงตอนเช้า เราก็โทรไปคุยกับน้องของเรา และฝากให้น้องเราช่วยซื้อหวยด้วย แต่เพราะว่าเราไม่ชอบเล่นหวย เราจึงไม่ได้ซื้อ เมื่อถึงวันที่หวยออก ปรากฏว่าออก 013 จริงๆ เราดีใจมาก รีบโทรไปหาน้อง แต่น้องบอกว่าไม่ได้ซื้อเหมือนกัน เราก็ไม่ได้ทำอะไร หลังจากนั้นเราก็ลืมเรื่องนี้ไปเลย ช่วงนั้นเราขยันทำงาน เก็บเงินอย่างเดียว ขนาดมีวันหยุด เรายังทำงานต่อ เพียงเพราะจะได้เงินเพิ่ม พอไปกินข้าวที่ร้านอาหารข้างๆโรงแรม ก็มีหลายคนทักว่าช่วงนี้ทำไมดูคล้ำๆ หน้าตามองเศร้า เหมือนกับโดนของมา เราก็บอกไปว่าอาจจะเป็นเพราะผมทำงานหนักช่วงนี้ แทบไม่ได้พักเลย และช่วงนี้ผมก็ป่วยบ่อยมาก เป็นๆหายๆ จนอยากจะกลับไปพักที่บ้าน เมื่อกินข้าวเสร็จ ผมก็เข้าไปขอลาหยุด เพื่อที่จะกลับบ้านไปพักผ่อน พอกลับบ้านไป แม่ก็ทักอีก ว่าทำไมหน้าตาดูคล้ำลงไปมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะพาไปเข้าวัดนะ ตื่นเช้ามา แม่ก็พาผมไปที่วัด วัดนี้เป็นวัดพระธาตุ ต้องเดินขึ้นบันไดหลายขั้นมาก เป็นวัดที่นับถือของคนในพื้นที่นี้ พอเดินเข้าไปในกุฏิพระ พระก็ทักทันทีว่า นั่นโยมพาใครมาด้วย เราก็บอกพระไปว่า ผมมากับแม่ครับ พระบอก ไม่ใช่ ผมก็หันหลังกลับไปมองอีกครั้งหนึ่ง ไม่มีใครมาแล้วครับ มากันสองคน พระบอกว่า มีสิโยม มีคนตามโยมมาอีกคนหนึ่ง ผมก็เลยลองถามพระไปว่า เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ ท่านตอบมาว่า เป็นผู้หญิง เราก็ถามพระว่า แล้วเขาตามมาจากที่ไหนครับ แล้วพระท่านก็ตอบมาว่า ตามมาจากที่โยมเจอเขา แล้วทักเขายังไงล่ะ โยมได้ไปสัญญาอะไรกับเขาเอาไว้ล่ะ ผมเคยพูดออกไปว่า ถ้าทำให้ผมถูกหวย อยากได้อะไรก็จะให้ แต่ว่าผมไม่ได้ซื้อนี่ครับ พระก็บอกว่า ถึงไม่ได้ซื้อ แต่เลขที่ผีบอกมา มันก็ถูกใช่ไหมโยม นั่นแหละ ผีมันเลยตามมาเอาชีวิตโยมไง แล้วในตอนนี้เขาต้องการอะไรครับท่าน เขาต้องการชีวิตของโยม แต่มันยังไม่ถึงเวลาของโยม ผีจึงทำอะไรโยมไม่ได้ แต่ว่าช่วงนี้ก็ป่วยบ่อยอยู่ใช่ไหมล่ะ เป็นเพราะว่าผีมันตามรังควาน มันมาทวงสัญญากับโยม หลวงพ่อพอมีวิธีไล่ผีไหมครับ ท่านตอบว่าไม่มีหรอกโยม แต่หากโยมทำบุญเสริมบารมีมากๆ ผีมันทำอะไรโยมไม่ได้หรอก แต่ช่วงนี้โยมต้องรีบๆทำหน่อยนะ เพราะเหมือนว่าโยมจะมีเวลาไม่ค่อยมาก วันนั้นเราก็ทำบุญกับหลวงพ่อท่าน กลับบ้านไป เราก็ไม่ได้เชื่ออะไรมากหรอก พอตกกลางคืน เราก็เข้านอนตามปกติ แต่ในคืนนี้ มันโผล่ออกมาให้เห็นกันแบบจะๆเลย ผมกำลังนั่งเล่นอยู่ในห้อง อยู่ๆมันก็โผล่ขึ้นมาจากกำแพง แล้วตะโกนว่า กูจะเอามึงไปอยู่ด้วย ไม่ใช่เพียงแค่ผมเท่านั้นที่ได้ยินเสียงนี้ แต่ทุกคนในบ้านก็ได้ยินเสียงกันหมด มันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความอาฆาต แม่และน้องรีบวิ่งขึ้นมา ทุกคนต่างถามผมว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงได้ตะโกนเสียงดัง ผมก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟัง และในตอนเช้า แม่ก็พาผมไปรดน้ำมนต์ถึง7วัด และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ผมก็ไม่เคยได้เจอเธออีกเลย ในใจของผมยังหวังให้เธอกลับมา เพื่อให้เลขเด็ดกับผมอีกครั้งหนึ่ง